ขบวนรถเทียน วัดใหม่ประตูชัย ขบวนเทียนพรรษาวัดใหม่ประตูชัย สร้างสรรค์ขึ้นโดยบรมครูช่างเทียนพรรษาโคราช ถ่ายทอดงานศิลปะลวดลายไทย ที่ประณีต วิจิตรงดงาม มีการพัฒนาและสืบทอดมาแต่อดีต ผสมผสานด้วยองค์ประกอบที่ประยุกต์ พัฒนา และต่อยอด ให้สอดคล้องกับช่างเทียนพรรษาโคราช และได้แฝงเรื่องราวของพระพุทธศาสนาบนรถเทียน เต่ามังกร ซึ่งถือว่าเป็นสัตว์นำโชค เป็นสัตว์เทพที่มีพลังอำนาจ นำความโชคดี นำเงินทอง นำความสำเร็จ เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง อายุยืนยาว สุขภาพที่ดี นำไปสู่ความสำเร็จ ความก้าวหน้า เป็นตัวเป็นตัวแทนแห่งความยิ่งใหญ่ ความดีงาม ความกล้าหาญ เรือนเป็นอดีตชาติของพระพุทธเจ้า เป็นพระโพธิสัตว์ พญาเต่าเรือนด้วยบำเพ็ญทานบารมี และเมตตาบารมีถึงขั้นสูงสุด คือปรมัตถบารมี ช่วยเหลือมนุษย์ให้มีชีวิตรอดอยู่ต่อไป โดยไม่ต้องฆ่าฟันกันเอง และมีพระแม่ธรณีบีบมวยผม เทพแห่งแผ่นดิน อยู่บนหลังพญาเต่ามังกร ถือป้ายวัดใหม่ประตูชัย ถัดมาเป็นพญายักษ์ ซึ่งได้แปลงกายมาจากพญามารวัสวดี อยู่ซ้ายขวา ถืออาวุธต่างๆทั้งสี่กร ด้วยความน่ากลัว และมีสัตว์ในตำนานป่าหิมพานต์ เช่น เหมราชวารี มีหัวเป็นสิงห์ ลำตัวเป็นสิงห์ มีหางเป็นหางปลา เหมวารี มีตัวเป็นปลา จระเข้ใหญ่ จัดทำพุทธประวัติตอนพระพุทธเจ้าผจญมาร พญามารวัสวดี ซึ่งขี่ช้างคีรีเมขสูงร้อยห้าสิบโยชน์ พร้อมด้วยไพร่พลยักษ์มาร พร้อมอาวุธต่างๆ โห่ร้องข่มขู่น่าสะพรึงกลัว จนเหล่าเทพยดา เทวดาที่มาเข้าเฝ้า ตกใจหนีหายไปหมด